LIMBUS COMPANY. 와, 우리 단테님은 목숨이 여러 개인가 보다. 도움이 필요하세요? 단테님, 이리로 와. 가죠. 귀찮게 끌지 말지. 빨리 해치우고 그냥 가죠. 자, 이분은 이쪽으로 모으고. 어라, 단테님. 의뢰가 들어왔나요?
สวัสดีฮะผม MORLHAM GAMER วันนี้เรามาอยู่เกม LIMBUS Company กันอีกเช่นเคยนะฮะ โดยในวันนี้ผมจะมารีวิวชุดของฮงลู่อย่างชุด Hook Office Fixer นั่นเองฮะ โดยก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเนี่ย ผมก็คงต้องขอให้พวกคุณที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของช่อง MORLHAM GAMER แล้วก็สามารถกด sub ไว้ได้เลยนะฮะ พอกดกันหมดแล้วเนี่ยเราเข้าไปเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยตัวของฮงลู่ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดระดับ 2 ดาวของอีเวนต์วาพกิสไนท์หรือว่าตู้เขียวนั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นแกจะเป็นชุดที่ไม่สามารถแลกได้หรือว่าหาจากตู้กาชาตู้อื่นได้นะฮะ นอกจากตู้ของวาพกิสไนท์เท่านั้นนะ ถ้าใครอยากจะแลกหรือว่าอยากจะเปิดกาชาเนี่ยก็ต้องรอให้ตู้วาพกิสไนท์ rerun มาก่อนนะ โดยชุดนี้แกจะเป็นชุดที่มีลูกเล่นหรือว่า mechanic เกี่ยวกับการ buff ความเร็วของตัวเองเป็นหลักนะ ประมาณว่ายิ่งแกมี buff ความเร็วเยอะแค่ไหนเนี่ยแกก็จะยิ่งเก่งขึ้นนั่นเองฮะ แต่นอกจากความเร็วแล้วเนี่ยแกจะเป็นชุดที่ยังมีความสามารถในการแปะ debuff อย่าง bleed หรือว่าเลือดไหลได้นิดหน่อยนะ ซึ่งในทีมที่แกอยู่ปกติแล้วเนี่ยแกจะยืนอยู่ตำแหน่ง damage ของทีมเลย เพราะผมบอกเลยว่าเห็นแกเป็นตัว 2 ดาวเนี่ยอย่าได้ประมาทแกเด็ดขาดนะ เพราะว่า damage ที่แกทำได้เนี่ยไม่ได้เบาๆเลยนะฮะ เพราะตัวคูณ damage และก็เงื่อนไขในการทำ buff ต่างๆของแกเนี่ยมันใช้ไม่ยากเลยนะ งั้นเราไปดู status คร่าวๆของแกกันดีกว่า โดยตอนที่แกเลเวล 45 แกจะมีเลือดอยู่ที่ 176 พลังป้องกันอยู่ที่ 42 ความเร็วพื้นฐานช้าสุดอยู่ที่ 3 และเร็วสุดคือ 7 นะฮะ ส่วนการต้านทานการโจมตีเนี่ย แกจะรับ damage จากการฟันได้ปกติ และจะต้านทานการแทงนะ แต่จะแลกมาด้วยที่ว่าแกจะแพ้ทุบ 2 เท่านั่นเองฮะ ส่วนสี skill ที่แก gen ได้เนี่ยจะมีสีแดง ส้ม และก็น้ำเงินนะ status ของแกดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย มันก็คือ status พื้นฐานของตัวธรรมดาเลยนะ ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวทา damage ที่อยู่ในระดับเดียวกันมากเท่าไหร่นะ ต่อไปเราไปดู skill ของพี่แกกันดีกว่า โดย skill แรกเนี่ยแกจะตีแรงขึ้นหากแกมี buff haste หรือว่า buff เพิ่มความเร็ว 2 แต้มขึ้นไปนะฮะ และการโจมตีครั้งสุดท้ายของ skill นี้เนี่ยแกจะแปะ debuff เลือดไหลใส่เป้าหมายด้วยนะ และแกก็ยังจะแปะเลขหลังของเลือดไหลไว้ด้วย แต่ว่าไอการแปะ debuff เลขหลังหรือว่าเขาเนี่ยต้องแกจะต้องตีโดนหลังจากที่แกชนชนะนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่แปะเลขหลังเพิ่มนะ skill นี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนักนะ นอกจากเราจะเอามาใช้ตอนที่ skill มันเกลือแค่นั้นแหละฮะ ส่วน skill ต่อมา skill นี้เนี่ยจะหมูมากขึ้นนะฮะถ้าหากพี่แกมีความเร็วบนหัวตรงนี้เนี่ยเท่ากับ 6 แต้มหรือว่าเยอะกว่านะฮะ หรือว่าเราจะดูตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะ อันเดียวกันนะ และเมื่อแกใช้ skill นี้เนี่ยแกจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วมา 2 แต้มเลยนะ แต่ว่าจะได้ใน turn ต่อไปนะ และการโจมตีตั้งแต่ครั้งที่ 1 จนถึงครั้งที่2เนี่ยแกจะแปะเลือดไหลแเลขหลังใส่เป้าหมายเพิ่มเลยนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแกจะต้องชนชนะและก็ได้ตีด้วยนะ ถ้าเข้ามาตีดื้อๆเลยเนี่ยไอ้ความสามารถนี้จะไม่ทำงานนะฮะ ส่วนการโจมตีครั้งสุดท้ายของ skill นี้เนี่ยแกจะแปะเลือดไหลเลขหลังใส่เป้าหมาย ถ้าหากว่าพี่แกเร็วกว่าเป้าหมายนะฮะ ซึ่งแกจะแปะเท่ากับจำนวนส่วนต่างของความเร็วของพี่แกและของศัตรูนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจก็สมมติว่าพี่ฮงลู่แกมีความเร็วอยู่ 7 แต้มใช่ไหมและศัตรูมีอยู่ 3 แต้มใช่ไหมเราก็ดูว่าความเร็วของทั้งสองคนเนี่ยมันห่างกันมากแค่ไหน อย่างในกรณีที่ผมพูดเนี่ยคือฮงลู่แกเร็วกว่า 4 แต้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่แกจะแปะเลขหลังเนี่ยแกก็จะแปะ 4 แต้มนั่นเองฮะ ไม่งงนะ ถ้างงก็ย้อนกลับไปฟังใหม่แล้วกัน โดย skill นี้ผมบอกเลยว่าถ้าทำตามเงื่อนไขครบเนี่ยเราจะสามารถแปะเลขหลังของสายเลือดไหลได้เยอะมากๆนะ สูงสุดคือ 6 แต้มเลยนะฮะ ซึ่งมาทำง่ายมากแค่ชนและก็เร็วกว่าแค่นั้นเองนะ ทีนี้เราก็ไปดู skill ทา damage หลักของแกกันดีกว่า โดยอันนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขกับ skill เมื่อกี้เลยนะ คือถ้าแกมีความเร็วบนหัวของพี่แกเนี่ยเท่ากับ 6 แต้มหรือว่ามากกว่า skill นี้จะโมขึ้นนะฮะ และไอ้ข้อดีของ skill นี้ก็คือ skill นี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นตามเลือดที่หายไปของเป้าหมายนะฮะ พูดสั้นๆก็คือยิ่งเป้าหมายเลือดน้อยก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองฮะ และการโจมตีครั้งแรกของ skill นี้เนี่ยแกจะรักษาค่าสติของตัวเองหรือว่าค่า SP เนี่ยตามจำนวน debuff เลือดไหลที่ติดอยู่กับตัวเป้าหมายเลยนะฮะ ซึ่งแกจะฟื้นฟูได้สูงสุด 10 แต้มนะฮะ แต่ว่าไอ้การฟื้นฟูค่าสติเนี่ยเราจะต้องตีได้และจะชนชนะนะ ถ้าเราเข้าไปตีฟรีเลยเนี่ยมันจะไม่ได้นะ ส่วนการโจมตีที่เหลือแกจะแปะเลือดไหลโง่ๆเลยนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ บอกเลยว่า skill นี้เนี่ยถ้าเราเก็บเงื่อนไขครบเนี่ยถือว่า damage แรงใช้ได้เลยนะ นอกจากจะแรงแล้วเนี่ยยังชนเก่งอีกด้วยนะ ทีนี้เราไปดู skill ป้องกันของแกกันดีกว่า โดย skill ป้องกันของแกเนี่ยจะเป็น skill หลบนะ ซึ่งมันจะมีความสามารถด้วยนะ โดยมันจะหลบโมขึ้นถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมี debuff เลือดไหลเท่ากับ 7 แต้มขึ้นไปนะ และตอนที่แกหลบได้เนี่ยแกจะได้ buff เพิ่มความเร็วมาด้วยนะ ซึ่งแกจะได้มาสูงสุดคือ 3 แต้มต่อ turn นะฮะ skill นี้ถือว่าดีเลย ยิ่งสายโซโล่เนี่ยยิ่งชอบเลย เพราะว่ามันจะทำให้แกเนี่ยเร็วแบบขี้โมมากๆนะ แต่ว่าเราต้องหลบได้นะ ไม่งั้นแกจะไม่ได้ buff นะ ต่อไปเราไปดู passive ของแกกันดีกว่า โดยที่ passive ของแกเนี่ยมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีสีส้มหรือว่า lust เนี่ยเท่ากับ 5 แต้มหรือว่ามากกว่านะฮะ โดยความสามารถของมันเนี่ยสั้นๆเลยนะฮะ โดยมันบอกมาถ้ามีศัตรูถูกกำจัดเนี่ยแกจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีมา 1 แต้มนะใน turn ต่อไป โดยเราเนี่ยจะสามารถใช้ passive ได้แค่ turn ละครั้งนะ คงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเนาะ ได้ง่ายและก็เก่งแบบนี้แหละผมชอบสั้นๆดี เอาเป็นว่าเราไปดู skill support ของแกกันดีกว่า โดยมันจะคล้ายๆกันเลยนะ คือเราต้องมีสีส้ม 5 อันหรือว่ามากกว่าเพื่อให้มันทำงานนะ โดยความสามารถของมันบอกว่าถ้าเพื่อนในสนามของเราเนี่ยที่เร็วที่สุดในสนามนะทำการกำจัดศัตรูที่ติด debuff เลือดไหลอยู่เนี่ย เพื่อนคนนั้นเขาจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีใน turn ต่อไปนะ ทีนี้เราไปดูทีมที่แกจะเล่นได้กันดีกว่านะ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยทีมที่แกเล่นได้เนี่ยมีหลายทีมอยู่นะ อย่างทีมแทง ทีม speed ทีมน้ำเงิน แกไปได้หมดเลยนะ เพราะว่ารูปแบบการเล่นของแกเนี่ยมันไม่ได้ต้องการเพื่อนมาช่วย sup ขนาดนั้นนะ แกสามารถเล่นเองรำเองได้เลย ไม่ต้องไปถ่วงใคร แต่ถ้าพูดถึงทีมที่แกจะเล่นได้เต็มที่ที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นทีมหิวเลือดหรือว่าทีม bleed นั่นแหละฮะ โดยคนแรกของทีมเนี่ยผมจะใส่เป็นดีซังเดริกนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแกคือตัว damage หลักของทีมหิวเลือดอะนะตอนนี้แรงมากๆ ต่อมาเราก็จะใส่ตัว support ที่พอทำ damage ได้นิดหน่อย อย่างอิสมาอิลกับตันนะฮะ ผมคงไม่ต้องลงลึกอะไรมาก เพราะว่าผมเคยทำคลิปของน้องแกไว้แล้ว ผมจะบอกแค่ว่าแกเป็น sup ที่ sup ดีมากๆ damage ที่แกทำได้ก็จัดว่าแจ่มใช้ได้เลยนะ ส่วนต่อมาก็ที่รักของผมอย่างเฟาตะปูนั่นเองฮะ หลักๆเนี่ยชุดนี้เราเอามาแปะ debuff ตะปูเพื่อแปะเลขหลังของ bleed นั่นเองฮะ แล้วก็เอามาแปะ debuff รวมถึงเรื่องการดึงค่าสติให้กับทีมได้ด้วยนะ ส่วนคนต่อมาผมจะใช้เป็นพี่ฮิตคลิปกระต่ายนะคนนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมาก เป็นหนึ่งในชุดที่มีคนพูดถึงเยอะมากๆนะ เพราะว่า damage ที่แรงแบบโม้มากๆ เล่นโคตรง่ายและก็เท่เลยนะ เผื่อใครยังไม่รู้เนี่ย skill 2พี่แกเนี่ยจะแปะเลือดไหลได้ด้วยนะ มันสามารถทำให้แกเนี่ยเล่นอยู่กับทีมเลือดไหลแล้วก็เล่นของสายเลือดไหลได้ด้วย และ debuff ของแกเนี่ยนอกจากเลือดไหลแล้วก็ยังมี debuff อย่าง Rupture และก็ Fragile ด้วยนะทำให้แกเนี่ยสามารถยัด debuff เพื่อให้ The Ring ยี่ซังเล่นได้ดีมากขึ้นด้วยนะฮะ ส่วนสุดท้ายผมจะใส่เป็นอูติส The Ring นะ ชุดนี้เหมือนกับยี่ซัง The Ring นั่นแหละ แต่แค่เป็นระดับ 2 ดาวแค่นั้นเองฮะ ส่วนถ้าใครจะปรับอะไรเนี่ย เราก็ดูว่าชุดไหนใน ID ของเราเนี่ยแปะเลือดไหลได้บ้างนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาแทนตัวที่เราไม่มีในนี้ได้เลยนะ เพราะว่าสายเลือดไหลมันเล่นได้เกือบทุกตัวอยู่แล้วนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น support ของทีมนี้นะ ไปลองปรับจัดตามกันได้เลยนะฮะ ต่อไปเราไปดูสรุปตัวของพี่แกกันดีกว่าฮงลู่ชุดนี้นั้นคือตัวเทพระดับ 2 ดาว เพราะว่าแกน่ะมี damage ที่แรงมาก และก็เล่นง่ายด้วย บอกเลยว่าปั้นไปใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะ ถ้าใครชอบฮงลู่ก็ควรหามาเล่นให้ได้นะ เพราะว่ามันเท่และก็เฟี้ยวมากเลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วกับคลิปรีวิวคลิปนี้นะ เป็นยังไงกันบ้าง ได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างหรือเปล่า วันนี้ผมแอบเหนื่อยนิดหน่อย เพราะผมเพิ่งสอบแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็อัดเสียงแล้วก็ตัดคลิปเลยนะ สิ่งผมตอนนี้มันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะ กลัวว่าคลิปจะพากย์ไม่ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปพักผ่อนเตรียมทำคลิปต่อไปดีกว่า ขอบคุณพวกคุณที่ดูมาถึงตอนนี้กันจริงๆนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดี